สวัสดีฮะ คลิปนี้เราจะมาเป็น Retrorian นะครับ ก็ อย่างต้นคลิปแล้วครับ วันนี้เราจะมาเป็น Retrorian นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่ คอนเสิร์ตเริ่มทุ่มหนึ่ง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
6:54
6:54เรายังเดินอยู่นะครับ วันนี้ Retrospect มีคอนเสิร์ตหน้า Lido เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ แล้วเราก็จะมาเป็น Retrorian
Retrorian คืออะไร
Retrorian ก็คือเป็นคำใช้แทนเหล่าสาวกของ Retrospect แต่ตอนนี้คือไม่มีเวลาอธิบาย จะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวท้ายคลิปหรือดูคอนเสิร์ตจบหรืออะไรเงี้ยค่อยมาพูดคุยกันแล้วกันนะ ตอนนี้ก็รีบ รีบมาก จะไม่ทันแล้ว อันนี้เริ่มแล้วปะ ใช่เหรอ มาแล้ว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  มองไม่เห็นเลยว่ะ
ก็ไม่ดีขอระบาย
บอกเลยนะว่าร้อนก็ร้อน มองไม่เห็นพี่ๆเขาเลย เฮ้ยเพลงนี้เคยฟัง นี่ ดูนี่ดูนี่นะ น่ากลัวเลย เอาจริงการแท็กกันเมื่อกี้แม่งโคตรเจ็บเลย ตอนไหน แล้วเธอมีคนอื่นในใจเมื่อไรเจ็บก็ไม่ เชื่อมาตลอดไม่เห็นใครก็บอกเคยฟังป่ะเคยฟังไหม เฮ้ยหนูต้องเป็น Retrorian ไม่ใช่เหรอ อยากเข้าไปตรงกลางอ่ะ คือเขา โอเคเราหนีเข้ามาในนี้ เราจะเห็นพี่ๆเขาได้ชัดกว่า คืออยู่ข้างล่างไม่เห็นอะไรเลย
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับพวกเรา Retrospect จากที่นี่กันก่อนนะครับ สุดยอดเลยว่ะ ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้เลยนะวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาเจอกับทุกๆคนแล้วก็ได้มาสนุกด้วยกันแบบนี้เสียงดังให้ตัวเองนะเสียงดังให้แฟนๆ Retrospect เสียงดังให้ Retrorian ทุกคน
<laughs>
มีใครเคยได้แต่มองคนที่เรารักอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆบ้างชูมือหน่อยแล้ว เหนื่อยไหมหัวใจ ผมขอดูแฟลชมือถือหน่อยแล้วเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาเปิดไฟมือถือแล้วบอกพร้อมกันหน่อยแล้ว
ดูสภาพดิ
อันนี้คือไปโดนสาดหน้ามา
โอ้แม่งร้อนจริง มันร้อนมาก ผมต้องขอออกมาจากตรงนั้นก่อนอะแบบคือแบบไม่ไหวแล้วดูดิ คือตอนตั้งแขนไปใช่ปะ แล้วเหงื่อแม่งไหลแบบไหลแบบไหลลงนี่แล้วอะแบบไม่ไหวแล้วอะเออแต่แม่งเดือดมากตรงนั้นอะเดือดมากพี่ก้าวแม่งของจริงว่ะ เออแม่งของจริงว่ะ เฮีย เพลงปล่อยฉันนี่แบบ เฮียแม่งว้าสุดยอดเลยพี่ก้าวอากาศเดือดไม่พอ คนแม่งยังเดือดอีกแม่งมันจริงแม่งมันมากแม่งมันมากขอมาร้องเพลงตรงนี้แล้ว
ร้องในแอร์
เออน้องในแอร์ดีกว่า จำเอาไว้ คืออยากไปอยู่ตรงกลางมากเลย ไอ้วงนั้นอะ circle นั้นอะอยากไป tag มากเลยอะ แต่ tag แม่งเจ็บไง รักใครคนนั้น โคตรเอาคือแบบ แม่งแพ็คแบบ แน่นแบบ ไม่มีอากาศหายใจแล้วอะแต่คือพี่อยู่ใกล้กับพี่เบิร์ดมากเว้ย คือพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพี่เบิร์ดอยู่ตรงน้องเขาอะ คือแบบใกล้ขนาดเนี้ยแม่งโคตร impact กระโดดขึ้นมาสิ ดูดิ ตอนนี้เขาโดดมา โดดแล้วนั่ง เดือดจริง
ชิบหายเอาไปดีกว่า <laughs> โชคดีครับ ขอเสียงดังๆให้ Retrospect นะครับ แล้วช่วยปล่อยให้กูอยู่เป็นสุขอยู่ด้านหลังร้องเพลงกับน้องเขาดีๆนะครับขอทุกคนโชคดีเพลงร็อกไม่มีวันตายขอบคุณที่มาในวันนี้แม่งมีความสุขมากๆเชื่อว่าพวกมึงยังรักและบูชา Retrospect เหมือนพวกกูเสมอเป็นแฟนเพลง Retrospect หนึ่งคนขอเสียงดังๆให้ Retrospect เสียงดังๆให้พี่ปอยน้องวอสวัสดีครับ
เราต้องทำการ move ก่อนนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายใช่ไหม ตอนเลิกแล้วเราออกพร้อมคนอื่นนะ เราก็จะ
จะโดนทับได้
โดนทับใช่ เราเลยจะ move ก่อน เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะกัน แล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันที่นู่นแล้วกันนะ ไป ร้อนจริงว่ะ เราได้น้ำแล้ว แล้วก็รอไอติม เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่า คือที่ผมอยากมาดูคอนเสิร์ตของ Retro ครั้งนี้ก็คือว่าผมได้ดูคอนเสิร์ต The First Exclusive อะไรสักอย่างใน YouTube แล้วผมก็ได้ดูทั้งสอง part เลยอะ แล้วรู้สึกว่ามันมี Impact อะไรบางอย่าง ให้เราอยากจะขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวผมไปถือกล้องดีกว่า ให้น้องพิมพ์กิน โอเคก็นั่นแหละ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามันเกิดการ Impact อะไรมากมายเลย ต่อผมเองนะ มัน Impact ต่อผมมากๆเลย ก็คือว่าหลายๆวงที่ผมเห็นนะในการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนสมาชิกไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามอ่ะมันค่อนข้างยากนะที่จะได้รับความยอมรับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นแบบถ้าวงเปลี่ยนสมาชิกหรือขาดใครก็คือคงจะเลิกเลยอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่อันนี้มันคือแบบผมอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่คอมเมนต์ไปในเชิงทางบวกด้วยนะ มันแปลกมากเลยนะอันนี้มันคือมันแปลกจริงๆนะที่จะไปในเชิงในทางเสียงเดียวกันอ่ะ มันแปลกมากนะอาจจะแบ่งเป็นแบบยุคเล็กโทยุคพี่แนปอันนี้ก็จะเป็นของเล็กโทที่จะเป็นยุค gen ใหม่คือเคยอ่านในคอมเมนต์ว่าแบบพี่ก้าวอ่ะร้องได้เดือดจริงเอาอยู่อะไรเงี้ยแต่ขาดที่ต้องปรับปรุงก็คือ การว้ากที่แบบต้องให้ทรงพลังกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยผมก็อ่านแบบโอ้ต้องมาฟังด้วยตัวเองต้องมาดูตัวเองพอมาดูปุ๊บแม่งเอาจริงนะพี่ก้าวแม่งไม่ธรรมดานะบอกเลยว่าพี่ก้าวแม่งของจริง เดือดจริงแล้วคอนเสิร์ตเนี้ยไม่คิดว่าคนจะให้การตอบรับกับวงขนาดนี้นะเราก็เห็นหลายๆวงอะเนาะก็แบบถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงก็แบบโอ้กว่าจะยืนได้กว่าจะอะไรได้ก็แบบใช้เวลาสักพักอะ
เหมือนแบบว่ากว่าจะยอมรับ ในฝีมืออะไรถ้าแบบว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
ใช่แต่ว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้คือมันเกินคาดอะคนแม่งแบบแพ็คแบบ แพ็คจริงๆอะมันแบบแน่นไปหมดอะแบบท่วมท้นจริงๆท่วมท้นจริงๆแล้วเพลงแน่นมาก ดนตรีแน่นมาก มันมากเดือดมากจริงผมอาจจะเก็บ footage หรือแบบเก็บภาพอะไรมาให้น้อยนะเพราะว่าแบบแม่งเข้าไม่ได้จริงว่ะแม่งคือแบบไม่ถึงจริงอะ
เข้าไปถึงหมายถึงเพลง
ไม่ใช่หมายถึงที่เราเข้าไปดูอะ คนแม่งแน่นแบบไม่ไหวจริงผมไม่ได้เป็น Retrorian ตั้งแต่แรก ผมอาจจะเคยฟังตั้งแต่เด็กเพลงไม่มีเธอเพลงสุดที่รักปล่อยฉันอะไรอย่างเงี้ย ผมอาจจะได้ฟังผ่านๆมานะแต่ก็ไม่เคยได้ไปคอนเสิร์ตหรือแบบไปดูสดๆเลยจริงๆตอนแบบ ตอนในยุคของพี่แนปอะนะแต่พอได้มาดูในยุคของ generation ใหม่ ผมยอมรับเลย จริง ผมขอสมัครเป็น Retrorian หนึ่งคนเด็กใหม่ของ Retrorian เลย ผมแบบ ขอเป็นแฟนคลับเลยโหแม่งสุดจริง สุดจริง สุดจริง นั่นแหละ มันเกิดการ Impact ต่อความรู้สึกผมแล้วผมก็เลยต้องมาดูกับตา สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบ happy มากๆ เดือดมากๆ มีความสุขมาก ผมอาจจะต้องกลับไปเปิดเพลงฟังซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน บ๊ายบาย